หล่อใจบุญ มิวศุภศิษฏ์จับมือแฟนคลับมอบถุงกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยุธยา แม้ตัวเองจะติดภารกิจไม่สามารถลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้ด้วยตัวเองสำหรับนักแสดงหนุ่มมิวศุภศิษฏ์จงชีวีวัฒน์แต่เจ้าตัวไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ร่วมกับแฟนคลับสมทบทุนจัดทำถุงกำลังใจที่ข้างในประกอบด้วย สิ่งของจำเป็นและอาหารแห้ง ส่งมอบให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ล่าสุดใน Facebook นิวศุภศิษฏ์ไทยแลนด์ได้เผยคลิปขณะทีมงานเจ้าหน้าที่อาสาร่วมด้วยช่วยกัน ส่งมอบถุงกำลังใจดังกล่าวให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนในชุมชนบ้านหัวเวียง
ร่วมด้วยช่วยกันอาสาสมัครร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้ ช่วยย้ายหน่อยครับ ตอนนี้ทางทีมของเราเป็นด่านแรกหน่วยแรกที่เข้ามาที่วัดหัวเวียงนำของบริจาคถุงยังชีพ ของน้องมิวศุภศิษฏ์และแฟนคลับนะครับ
ส่งมอบถุงกำลังใจดังกล่าวให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนในชุมชนบ้านหัวเวียง ตำบลหัวเวียง อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถุง นอกจากนี้ยังมีอาหารน้องหมาน้องแมวนำไปมอบให้อีกด้วย ซึ่งขณะนี้ระดับน้ำยังคงมีความท่วมสูง ชาวบ้านต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก เพราะยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามหนุ่มนิวศุภศิษฏ์และทีมงานอาสาก็หวังว่าถุงกำลังใจที่นำไปมอบให้จะช่วยบรรเทาทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้านผู้ประสบภัยลงได้บ้าง และขอส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยทุกคนปลอดภัย และฟันฝ่าอุทกภัยในครั้งนี้ไปได้